ฟุตบอลยุโรปกลับมาแล้วนะครับหนึ่งทีมที่น่าสนใจวันนี้ ดูจนจบคลิปแล้วจะเห็นต่างก็ไม่ว่ากันนะครับ ขออย่างเดียวครับ อย่าเพิ่งรีบกดข้ามคลิปนี้ไปนะครับ มาฟังบทวิเคราะห์วิจารณ์กันก่อน เพื่อที่คุณจะไม่พลาดทุกข้อมูลสำคัญนะครับ แล้วฝากช่องทางการดูกีฬาสดสัญญาณดีที่สุดในประเทศไทยที่ Live Sport 911 และใครต้องการทีเด็ดฟุตบอล เชิญชวนช่องทางบ้านเขียว พิมพ์ @ วางบอล พิมพ์ @WANGBALL นะครับ วันนี้เราจะวิเคราะห์วิจารณ์กันที่เกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก ในคู่ของกระทิงแดงแอร์เบ ไลป์ซิกเปิดบ้านดวลกับทางสิงโตเขียวขาวสปอร์ติ้งลิสบอนครับแอร์เบ ไลป์ซิกเนี่ยพวกเขาเป็นทีมอันดับที่ 34 นะครับของศึกแชมเปี้ยนลีกแข่งมา 6 นัดแพ้รวดยังไม่มีคะแนนนะครับ ประตูได้เสียก็ติดลบอยู่ที่ 7 ลูกด้วยกัน ผลงานล่าสุดนั้นเสมอกับโบคุมมา 3-3 ครับ เกมเยือนศึกบุนเดสลีกาสภาพความพร้อมวันนี้ครับทางมาโกโรเซ่กุนซือชาวเยอรมันครับก่อนเกมนี้จะหมดสิทธิ์ใช้งานเบนยามินเฮนริดเชเวอร์ชลาเกอร์นะครับยูซุฟโพเซนแล้วก็คาสเตโลลูเกบาเนื่องจากอาการบาดเจ็บทั้งหมดนะครับแต่ว่าข่าวดีของวันนี้ก็คือว่า 2 กองหน้าตัวเก่งอย่างเบนจามินเซสโกแล้วก็ลูอิสโอเปนดาเองที่ติดโทษแบนมาจากเกมลีกนัดล่าสุด พร้อมออกสตาร์ทเป็นตัวจริงในค่ำคืนนี้นะครับ โดย11ผู้เล่นตามการคาดการณ์ของทีมแอร์เบ ไลป์ซิกนั้นจะมาในระบบ 4-2-2-2 ครับผู้รักษาประตูเป็นปีเตอร์กูลาซี่นะครับกองหลังเนี่ยมีทางลุชาเรล เกียทุยดา วิลลี่ออบาน เอลชาเดล บิเชียบู และดาวิดรอม ส่วนแดนกลางนั้นมีทางนิโคลัสไซวาลกับทางอามาดูไฮดาร่านะครับสองตัวรุกเป็นคริสตอฟ บอมการ์เนอร์กับทางอันโตนิโอนูซาคู่กองหน้าเป็นเบนจามินเซสโกกับทางลูอิสโอเปนดานะครับ มาดูกันที่ความพร้อมจากทางฝั่งของทีมเยือนกันบ้างเลยครับวันนี้สปอร์ติ้งลิสบอนผู้มาเยือนจากโปรตุเกสครับอันดับที่ 17 ของศึกแชมเปี้ยนลีกครับแข่งมา 6 นัดชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 2 มี 10 คะแนนนะครับประตูได้เสียก็บวกอยู่ที่ 2 ลูกด้วยกันครับผลงานล่าสุดเองชนะริโออาฟมา 3-0 เกมเยือนปรีเมราลีกาโปรตุเกสครับสภาพความพร้อมวันนี้ลุยส์บอร์เกสเฮดโค้ชของทีมวันนี้จะขาดผู้เล่นนะครับอย่างแมทธิอุสเรสเปโดกอนซาเวสและนูโนซานโตสนะครับที่บาดเจ็บหมดสิทธิ์ลงสนามส่วนเอดูอาโด กวาเรสมาต้องรอเช็คความฟิตอีกรายหนึ่งนะครับโดยเสร็จผู้เล่นตามการคาดการณ์ครับของทางสปอร์ติ้งลิสบอนเองวันนี้จะมาในระบบ 4-2-3-1 นะครับผู้รักษาประตูเป็นฟรังโกอิสราเอลครับ กองหลัง 4 คนครับก็มีเอดูอาโด กวาเรสมานะครับถ้าเกิดเขาผ่านการทดสอบความฟิตแล้วก็ลงเล่นได้นะครับคนอื่นๆก็มีอุสมานดิโอมองเต้นะครับมีเจเรไมอาเซนส์ยูสนะครับมีแม็กซิมิเลียนอาราโค ด้านกลางครับมีมอร์เทนฮูมันกับทางฮิเดมาสะโมริตะนะครับ3ตัวรุกนั้นเป็นตรินเกาเกนี่คาตาโมและจิโอวานนี่เกวนตาครับส่วนหน้าตัวเป้าเป็นกองหน้าตัวเก่งอย่างวิกเตอร์โยเคเรสครับ วันนี้ครับจะแข่งขันกันที่สนามเรดบูลอารีนานะครับผู้ตัดสินเป็นมันเฟรดาลุกยันชูคาสครับ เจ้าบ้านผลงานในรอบนี้เนี่ยลงแข่งไป 6 นัดแพ้รวดทั้ง 6 นัดเลยนะครับแถมล่าสุดเองยังเพิ่งบุกเจ้ากับโบคุมหน้าตาเฉยนะครับทั้งที่นำห่าง 3-0 ก่อนในครึ่งแรกก่อนลงเอยด้วยการเสมอกันที่ 3-3 ครับส่วนทางฝั่งของทีมเยือนผลงานกำลังดีครับ5นัดหลังสุดเนี่ยยังไม่แพ้ใครเลยใน 90 นาทีนะครับแถมชนะทั้งเบนฟิก้าในลีกมา 1-0 ชนะปอร์โต้ในลีกคัพมา 1-0 ล่าสุดก็ไล่ถล่มริโออาฟมา 3-0 ครับส่วนผลงานทั่วยุโรปนอกบ้านปีนี้ครับชนะ 1 เสมอ 1 แพ้ 1 นะครับมองมุมนี้แล้วแม้ว่าทีมเยือนผลงานจะดูดีมีสกุลกว่าแต่นั่นก็เป็นผลงานที่ของคนที่คุณก็รู้ว่าใครครับที่เขานั้นคุมไว้นั่นก็คือทางรูเบนอโมริมนะครับงั้นวันนี้ครับขอเชียร์เจ้าบ้านดีกว่าครับเลือกทางแอร์เบ ไลป์ซิกครับน่าจะเรียกสปิริตเรียกความมั่นใจกลับมาได้ครับความมั่นใจระดับ 7 เจ้าบ้านเอาชนะได้ที่2-0นะครับและขออนุญาตฝากช่องทางในการดูกีฬาสดนะครับสัญญาณที่ดีที่สุดในประเทศไทยครับไปที่ Live Sport 911 นะครับและใครต้องการข่าวสารหรือว่าทีเด็ดฟุตบอลเชิญชวนช่องทางบ้านเขียวนะครับพิมพ์ @ วางบอลพิมพ์ @WANGBALL ครับ